สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project นะครับผม วันนี้ผมจะพามารีวิวการกินของผมนะครับผมที่ Shinkanzen Sushi นะครับผม มีการสั่งอาหารมาเยอะแยะมากมายครับ นี่อันนี้โชว์ให้ดูก่อนนี่อันนี้คือข้าวหน้าเนื้อนะครับ
ข้าวหน้าเนื้อ อืม
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของซูชิหน้าต่างๆแซลมอนใดๆ
ซูชิต่างๆอันนี้คือส่วนหนึ่งเท่านั้น
นี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับผมอ่านะครับ
ใช่
ก็จริงๆอ่ะสั่งไว้อย่างวู่วามมากๆเลยเนื่องจากว่าเพิ่งไปทำงานมา แล้วก็
หิวแหละ
<laughs> หิวแหละนะครับก็เลยสั่งครับผมนี่มีซุปด้วยนะครับ
อืม
เดี๋ยววันนี้ก็คุยไปกินไปนะครับ คือมันไม่ใช่แค่มารีวิวเท่านั้นนะ เพราะว่าอันเนี้ยคือจะมีเรื่องมาประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมด้วยเกี่ยวกับเรื่องของโปรเจกต์ปีหน้านะครับผมอ่าแต่ก่อนอื่นก็คือขอ recap ของปีนี้ก่อนนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ Six Pack Project เนี่ยเรียกว่ามีความยุ่งวุ่นวายเยอะมาก ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆท่านครับที่ให้การสนับสนุนโค้ชปูแน่นมาตลอดนะครับผม ก็เรียกได้ว่าปลื้มใจนะครับกับการที่แบบยังคงติดตามแล้วก็ยังคงให้การสนับสนุนยังคงเข้ามาดูคลิปกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ พูดแบบอย่างเป็นทางการเลยนะว่าช่อง Six Pack Project นะครับผมกลับมาฟื้นตัวเนี่ยนะครับเกือบเกือบจะเป็นปกติแล้วนะครับ ก็คนเข้ามาดูเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้ว แล้วก็ผู้ติดตามเนี่ยนะครับก็ไหลขึ้นเรื่อยๆนะครับผมในทุกๆชั่วโมงนะครับ เติบโตขึ้นทุกๆชั่วโมงนะครับสำหรับยอดของผู้ติดตามนะครับยังไงต้องขอบคุณมากๆนะครับ แต่วันนี้จะไม่ได้มาคุยเรื่องของช่องอย่างเดียวนะ จะมากินโชว์ด้วยนะครับผมสำหรับช่วงสิ้นปีนะครับใครๆที่แบบดูคอนเทนต์ของผมนะ คือก็จะแบบ จะมาถามว่าโค้ชช่วงสิ้นปีเนี่ยจะต้องคุมอาหารยังไงครับผมผมบอกตรงนี้นะว่า
ต้องต้องคุมไหม
ไม่ต้องคุมจะคุมเพื่อใช่ปะเนี่ย กินนะให้มันมีศิลปะนะครับคือมันไม่จะมีไข่ใช่ปะนี่ตีไข่ให้มันแตกแล้วก็เอาเนื้อเข้าไปคลุกในนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อ๋อแล้วก็เราก็จบสิครับ นี่แบบนี้เลย
เราจะบอกว่า
อืม อร่อยเลิศ
อร่อย แล้วจะบอกว่าที่นี่ราคาดีมาก
ราคาดีมากราคาโคตรถูกเลยคือราคาดีจริงๆครับ
ใช
สั่ง่แบบจุกๆเนี่ยนะครับ เอาตีซะว่ากลมๆพันหนึ่งเนี่ยคือกินแบบว่ามาประหนึ่งว่ากินบุฟเฟ่ต์กินบุฟเฟ่ต์ครับ
เหมือนกินบุฟเฟ่ต์อ่ะเออแต่เป็นอาราคาร์ท
เนี่ยให้ดูซูชิ อ๋อชิ้นแบบอย่างนี้เลยนะครับผม
อืม เฮ้ย จะบอกว่าเมื่อกี้กินฟัวกราอร่อยมาก
ฟัวกราเหรอ
อุ้ย ใช่
อือหือ
แต่โค้ชปูนั่นไม่กินตับนะคะ
ผมเป็นคนไม่กินตับ <laughs> อืม
<laughs> อ่า
อืม อร่อย อันนี้คือซุปมิโซะนะครับซุปมิโซะ ตะแคงไม่ได้นะตะแคงเดี๋ยวคว่ำ
อืม
<laughs> โชว์กินโชว์นี่ อันนี้เป็นซูชิแซลมอนนี่เห็นไหมนะครับ ฮ่าฮะ อืม
อ่าอาหารมาเพิ่มอีกแล้ว
อร่อยยิ่ง
อืม
อืม เป็นหรอ เห็นไหม
คือสั่งแบบวู่วามมาก
ระวังสุดๆครับ
อืม
แต่มันก็มีหลายหน้ามาก มันก็จะมีแซลมอน บนไฟอย่างเงี้ยครับ หน้าชีสแบบนี้กินเลย อืม หลายคนนะซีเรียสมากเรื่องของการ diet แบบ ยิ่งปีอ่ะก็อยากจะ New Year New You บอกว่าอะไรผมบอกให้นะเดือนธันวานี้นะ โดยเฉพาะช่วงสิ้นปีนี้ครับ เป็นช่วงที่วันที่ ไม่เหมาะสม กับการคุมอาหาร เพราะคุณจะทรมานโอเคไหมครับ <laughs>
ก็คือถ้าเราออกกำลังกายหนักหนักมาทั้งปีแล้วมันก็แบบ ให้รางวัลตัวเองสักนิดจะเป็นไรนะ
จริงแต่ว่ามันก็ต้องแต่ว่าคุณก็ต้องออกกำลังกายหนักจริงอ่ะครับเพราะไม่งั้นแล้วแบบ
นี่ไงเราก็กินได้หนักจริง
อืม
<chuckles> มาอีกแล้ว
เพราะเราหนักทั้งปีจริงเพราะเราหนักมาทั้งปีจริงๆ
อืม
ครับตรงนี้ แล้วอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยมันจะมีโปรเจกต์ใหม่คือ ตอนนี้ผมกำลังเตรียมโปรเจกต์นะครับสองโปรเจกต์ใหญ่ๆเลยนะครับผมใหญ่ๆจริงๆอ่ะใหญ่แบบโหดๆนะครับผมซึ่งก็ต้องมีงานโชว์หุ่นก็ต้องมีการแบบเหมือนโชว์ซิกแพคอะไรเงี้ยเนาะถ่ายบงถ่ายแบบนะครับ ขนาดผมเตรียมเพื่อจะมีซิกแพคนะเตรียมตัว diet นะช่วงนี้ผมยังไม่ diet เลย
อืม
ต้องปล่อยนะครับผมเพราะว่า เป็นช่วงของการพักผ่อนนะครับแล้วก็อย่างนึงคือเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะไปเที่ยวกับครอบครัวนะผมไปเขาใหญ่กันนะครับเรื่องการ diet เนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว <laughs> ไม่มีไม่มีผลนะครับไม่สามารถ
อืม
diet ได้นะครับผม ดังนั้น กินให้เต็มที่นะครับผมแล้วก็พอเริ่มปีหน้าปุ๊บ พอหมดช่วงหยุดยาวไปแล้วเนี่ยค่อยลุยต่อนะครับ วันนี้ก็มากินให้โชว์เอ้ยมากินโชว์ให้ดูเฮ้ยอันนี้คือข้าวหน้าเนื้อกิวข้าวสึกครับ เลิศอ่ะ แล้วก็
ราคาดีมากเธอเก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้าบาทเองถูกมากเลยอ่ะ
ยอด
อืม โอ้ โอ้ my god อืม เด็ดอ่ะ คือมันก็จะมี บางช่วงที่อาจจะ เงียบๆหน่อยนะเนื่องจากกินอยู่นะครับผมแต่จะกินโชว์ให้ดู
<chuckles> อืม
เนาะ
แล้วจะบอกว่าเมนูที่นี่ก็คือหลากหลายมาก อันนี้โชว์ไปแล้วเนาะอันเนี้ย ดูดิน่ากินจะตายเห็นไหมอืม
ครับ แล้วก็ recap เรื่องของตัวผมแล้วกันเนาะตลอดทั้งปีครับคือ หลังจากที่เปิดช่องใหม่ใช่ไหมครับก็มีการไป ได้ทำสิ่งที่แบบอยากทำ อืมคือ
ทำอะไรอ่ะ
นี่ไงทำ <laughs> ทำหน้ามาใหม่ <laughs> นะครับ หลายคนอยากให้ผมสรุปว่าผมทำอะไรบ้างนะครับก็จะมี ฟิลเลอร์โบท็อกซ์นะครับทำจมูกนะนะครับแล้วก็จะมีสักคิ้วเพิ่มนะครับ เอ่อทำอะไรกัน
ตัดฟัน
จัดฟันอ่าจัดแล้วก็รีบนี่ไปสักมานะครับเป็นสัก sleeve นะครับผมที่คอก็มีนะนะครับที่อกก็มีนะครับ
ผมผมยาวสลวยด้วย
คือ ไว้ผมยาวด้วย ครับ ก็อันนี้คือแบบเรียกว่าเป็น transformation จริงๆเลยนะครับ คือแม้แต่หุ่นเนี่ยก็ยังเปลี่ยนครับ จากเดิมเนี่ยเป็นทรงนักเพาะกาย
อืม
ก็ปรับหุ่นลงมาเป็นทรงอ่าสายฟิตเนสที่แบบเน้นความสมส่วนมากกว่าตรงนี้แล้วนะครับผมคือพูดเลยว่าเปลี่ยนแบบสามร้อยหกสิบองศานะครับแม้แต่ระบบการทำงานวิธีการทำงาน
อืม
แล้วก็วิธีการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ การทำธุรกิจก็เปลี่ยนไปครับผม ปัจจุบันนี้ผมแทบจะไม่ไม่ train นักเรียนแล้ว ไม่ทำ พี ที แล้วนะครับ ผมก็หันมาทำเกี่ยวเรื่องของธุรกิจจริงจังนะครับผมซึ่งก็เนื่องจากว่าเราโตขึ้นด้วยนะครับ อายุก็ สี่สิบสอง จะ สี่สิบสาม เนี่ยเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้ามัวแต่มา train อย่างเดียวเนี่ยนะครับ คือผมบอกเลยว่าอาจจะไปไม่ถึงฝันอย่างที่ผมเคยคิดฝันเอาไว้ว่าแบบเออผมมีเป้าหมายส่วนตัวว่าแบบผมอยากจะพูดได้ไหมอ่ะ
พูดเลย
ผมอยากจะไปแบบหลักร้อยล้านสักครั้งในชีวิต อยากจะลองลองไปหลักหลักร้อยดูหลักสิบแบบเคยไปมาแล้วนะครับ แต่ทีเนี้ยจะไปหลักร้อยดู ดูที่ว่าตัวเองมีศักยภาพมากขนาดนั้นไหมครับ ก็ปีหน้าเนี่ยนะครับถือว่าเดือดมากแล้วผมก็ทำเต็มที่มากๆนะครับสำหรับการที่จะทำงานตรงนี้เนาะนะครับ ผมยังไงก็ฝากเชียร์เป็นกำลังใจโค้ชปูแน่นด้วย แต่ก่อนที่เราจะทำงานเราก็ต้องกินก่อนใช่ไหมล่ะ เป็นการเติมพลังนี่นี่ครับ
เพราะว่าถ้าไม่รีบกินจะถูกคนข้างๆแย่งกินหมดแล้วนะจ๊ะ <laughs>
จริง <laughs> อืมอร่อยมาก
อืม อร่อยมากใช่ไหม
อืมอืมอร่อย
อืม
นะครับอืม
จะบอกว่าอันเนี้ยมันอร่อยเพราะว่ามันมีอะไรนะหอมเจียวเนาะ
จริง
เนี่ยหอมเจียวเฮ้ยอร่อยมาก
จริงจริงต้องคลุกข้าวนะ
ใช่ใช่อร่อยอร่อยอร่อยจริง
คลุกข้าวถึงอร่อย อืมนี่
วู่วามแหละสั่งมาเยอะมากเลยวันเนี้ย
ข้าวหน้าเนื้อนี่คือข้าวหน้าเนื้อนะครับ อ่าแงะอืม
คือจะบอกว่าร้านร้านเอ่อซูชิ
น้ำลาย
Shinkanzen เนี่ยเป็นแบบเป็นราคาที่แบบทุกคนสามารถจับต้องได้จริงๆนะคะเพราะว่าเอ่อซูชิเนี่ยราคาเริ่มต้นแค่ชิ้นละสิบเอ็ดบาทเท่านั้น
ใช่
อืมใช่สิบเอ็ดบาทเท่านั้นส่วน
สิบเอ็ดบาทเท่านั้น
ที่เราเห็นอยู่นี่คือเท่าไหร่วะนั่นแหละเออแต่คือคุ้มอ่ะ <laughs> คุ้มอร่อยจริง
อื ม สะใจสุด
อร่อยจริง
ทำงานมาเหนื่อยๆนะ แล้วมากินอย่างนี้นะ มีความสุขยิ่ง
ใช่
<laughs> อืม
ส่วนแบบคนที่รู้สึกว่าอ่ะถ้าเป็นช่วงที่ไม่ได้ปล่อยตัวปล่อยใจอย่างเงี้ยจะสามารถกินซูชิแบบเนี้ยได้ไหมคะโค้ช
ได้ ก็เดือนหนึ่งก็อาจจะสักสองสามครั้ง
อืม
อืมสองสามครั้งพอนะครับ
อืม
คือบางคนอาจจะมียึดติดว่าต้องกินมามีอะไรนะ cheat day อาทิตย์ละครั้งหรือ cheat meal อาทิตย์ละครั้ง
ไม่แนะนำนะ
สำหรับผมนะอาทิตย์ละครั้งยังถือว่าเยอะไป ควรแบบถึงแบบจุดๆหนึ่งที่แบบเฮ้ยน้ำหนักแม่งลงแล้ว body fat แม่งลงมาระดับหนึ่งแล้วแล้วร่างกายมันค่อนข้างเครียดแล้วอะไรเงี้ยเอออันเนี้ยเราค่อยมา cheat กันเนาะเต็มที่ก็คือผมส่วนตัวผมนะผมจะ cheat อยู่ที่ประมาณ ถ้าตอนที่ละเอียดจริงๆอ่ะผมจะ cheat อยู่อ่าสิบวันครั้ง หรือถ้าเกิดว่าช่วงเครียดจัดๆเลยต้องมีมีการ
อืม
refeed ก็แน่นอนอาจจะมีแบบสัปดาห์ละหนึ่งมื้อหนึ่งมื้อเท่านั้นนะครับสัปดาห์ละหนึ่งมื้อนะครับผมที่ผมจะปล่อยแล้วก็วันนั้นนะผมจะกินเป็นวัน meal a day คือกินวันละมื้อเท่านั้นนะครับ ตรงนี้เนาะ
อ่ะสรุปว่า โปรเจกต์ใหม่ของปีหน้ามีอะไรบ้าง
โอ้โหโปรเจกต์ไหนของปีหน้า
เผยได้ไหม นิดนิดอ่ะ
อาหารเสริมมีแน่ๆนี่เป็นอาหารเสริมสูตรที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม เป็นอาหารเสริมที่มี zinc มีครีเอทีน มีสารสกัดจากกาแฟชาเขียวสารสกัดที่ช่วยเรื่องของการเผาผลาญครับแล้วก็มีสารสกัดที่ช่วยบล็อกเกี่ยวเรื่องของแป้งแล้วก็เรื่องของไขมันได้ครับผมคือพูดเลยว่า กระตุ้นทุก pathway สำหรับการเผาผลาญไขมันตรงนี้แล้วก็ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อด้วยในแคปซูลเดียว
ใช่ อืม
อืมซึ่งมีตัวของคุณหมอนะผมนะครับที่ ผม ทำงานร่วมด้วยนะครับผมเป็นคนช่วยเกี่ยวดูเกี่ยวเรื่องของคุณภาพของตัวอาหารเสริมซึ่งแน่นอนว่ามีพอมีหมอมาช่วย support เราเนี่ยครับตัวของคุณภาพไม่ต้องพูดถึงคือจึ้งแน่นอนคือรับรองว่าแบบ effective dose แน่นอนครับผมนะครับไม่มีการกักโดสเพราะแบบเออกินกินเท่านี้เป็นแบบกินหลอกๆแค่มันมีพอมีไม่ใช่นะครับคือกินแล้วต้องได้ผลจริงตรงนี้เนาะนะครับแล้วก็เอ่อนอกจากเรื่องของอาหารเสริมนะครับ
ใช่
มันจะมีเรื่องของเสื้อผ้า
อุ้ยทำเสื้อผ้าเห รอ
Six Pack Project จะมีเสื้อผ้าแล้ว
นี่เอาจริงๆนะแบบเห็นคอมเมนต์แบบเยอะมากนะว่า
อืม
โค้ชใส่ซื้อเสื้อที่ไหนอะไรยังไงคือเฮ้ยจะทำแบรนด์ของตัวเองเหรอ
ทำแบรนด์ของตัวเองแล้ว
เลิศนะ
จะมีแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองแล้วนะครับโค้ชตัวนี้นะครับแล้วก็
ที่สำคัญคือราคาคือมิตรภาพบอกเลย
อ่า ราคาคือดีสุดๆบอกเลยครับ
คุณภาพก็คือดีไม่ให้เสียชื่อแบบว่าช่อง Six Pack Project แน่นอน
คือไปดูมาอย่างดีแล้วแหละว่าแบบเออไอตัวที่เราจะทำเนี่ยนะครับมันมีคุณภาพสูงจริงๆแล้วก็ราคาเนี่ยนะครับทุกคน สามารถจับต้องได้ไม่ว่าจะเป็นตัวของอาหารเสริมหรือว่าตัวของเอ่อเสื้อผ้าเนี่ยนะครับ คือ บอกเลยว่าเน้นเรื่องของราคาที่เป็นมิตรแล้วก็ทุกคนสามารถจับต้องได้แล้วก็คุณภาพก็ต้องสูงมากด้วยนะครับผมแล้วก็เรื่องอื่นจากนี้ก็จะมีเรื่องของ อ่ะเวย์โปรตีนนะครับเวย์โปรตีนเนี่ยมันชะงักไปอยู่ช่วงหนึ่งก็จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับในปีหน้านี้เนาะนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของเทรนออนไลน์ <laughs> หลายอย่างเหมือนกันมีเทรนออนไลน์นะครับผมที่เป็นระบบใหม่ เป็นระบบใหม่ที่มีความละเอียดมากขึ้น โปรแกรมเดือดมากขึ้นนะครับผมแล้วก็จะมีความเขาเรียกว่าอะไรมีการดูแลที่ใกล้ชิดมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของงานสัมมนา นะครับสัมมนาออฟไลน์ที่แบบจะได้เจอหน้าโค้ชปูแน่นแล้วก็จะมีการสอนนะผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวของเอ่อ Ultimate Fat Loss Seminar นะครับหรือว่าจะเป็นโปรแกรมที่เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อนะครับชื่อคอร์สว่า Hypertrophy Specialist นะผมคือเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการสร้างกล้ามเนื้อนะครับ
อืม
อันนี้คือบอกเลยว่ามีคอร์สพวกนี้แน่นอนครับผมในปีหน้านะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมแต่ยังไงตอนนี้เนี่ยพวกเรากำลังกินข้าวกันอย่างเมามันเลยทีเดียว
อืม
นะฮะ
คือตอนนี้โค้ชพูดก็คือคนข้างๆก็คือแย่งกินเกือบหมดแล้วค่ะอืม
<laughs> ใช่ผมก็ต้องผมต้องแบบผมต้องสู้กับเขาแล้วนะครับ
อืม
ยังไงเดี๋ยวขอกินคำก่อนโชว์หาม
เนี่ยอันนี้คือซูชิฟัวกรานะ ชิ้นละ เท่าไหร่อ่ะหกสิบเก้าบาทเฮ้ยฟัวกราอร่อยมากจริง
ตัวกลางหกสิบเก้าบาทอ่ะ
อร่อยอร่อย
อืม ครับ
คือจริงๆแบบร้านนี้คือแบบใครไม่เคยมากินนะคะแนะนำเลยนะคะพลาดไม่ได้เลยคือ
แนะนำ
ราคาคือแบบ reasonable สุด
ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเขานะครับไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ใดๆ
ๆแต่เข้าแต่เข้าได้นะคะสปอนเข้าได้นะ
นี่คือมารีวิว มามา แต่มาได้เข้าได้ครับ
ยินดีนะคะยินดีนะคะ <laughs> อืม
ครับแต่ด้วยความชอบจริงนะครับก็เลยแบบมาจริงๆเคยมาแล้วแหละรอบนึงนะครับแล้วก็เอ่อกินแล้วรู้สึกปลื้มใจ
ใช
อ่าแล้วก็เลยมามาซ้ำนะครับตรงนี้เนาะนะครับ
่ คือมันเป็นแบบอะไรนะ feel แบบกินบุฟเฟ่ต์แต่เป็นแบบสั่งแบบ à la carte เออได้ feel นั้นเลยใช่แบบอิ่มแบบจุกๆเลย
ใช่ถูกต้อง อืม นี่ถ้าเกิดว่าไปกินอาหารบุฟเฟ่ที่มันเป็นอะไรวะ อ่าญี่ปุ่นอย่างเงี้ย à la carte อย่างเงี้ยมันหัวหนึ่งอ่ะมันตกประมาณเกือบพันอยู่นะ
อ่าใช่ใช่ใช่
อืมแต่อันนี้คือแบบกินแบบตีกลมๆแบบพันหนึ่งอ่ะคือไอ้เหี้ย
อืม
<laughs> ได้เยอะแบบเยอะยิ่งอ่ะเยอะอิ่มแน่โค้ชปูแน่ยังอิ่มอ่ะครับคิดดูแล้วกันก็
เออ
ยังไงฝากด้วยนะครับผมกับตัวของเนี่ย Shinkanzen นะครับฝากทำไมวะในเมื่อเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์
เปล่าแหละอ่ะ
ฝากแหละอ่ะนะครับ
กินบ้างก็ได้กินบ้างก็ได้ <laughs> อืม
มันอร่อยมันอร่อยจริงก็เลยมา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 รีวิวนะครับแล้วก็ ฝากด้วยกับโปรเจกต์ของโค้ชปูแน่นซึ่งมีเยอะแยะมากมายครับอาหารเสริมเวย์โปรตีนนะครับผมแล้วก็จะมีอะไรว่าเสื้อผ้านะครับคอร์สออฟไลน์คอร์สออนไลน์ต่างๆนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยในในปีหน้านี้นะครับช่วงนี้คืองานเยอะมากนะครับก็กลับมางานเยอะแล้วนะครับจากช่วงก่อนนั้นนี่คือเจอมรสุมใช่ไหมนะครับตอนนี้คือก็พูดเลยว่ากลับมา ยืนได้แล้วนะครับแล้วก็สามารถที่จะแบบทำงานได้เต็มที่แล้วเนาะก็ยังไงฝากด้วยนะครับผมกับตัวของโปรเจกต์ของโค้ชปูแน่นทั้งหมดนี้นะครับผมตอนนี้ยังไงผมขอกิน อาหารอยู่ที่อยู่ตรงหน้าของผมก่อนกำลังเมามันเลยกำลังเดือดเลยนะครับผมกินโชว์อีกครั้งอ่า อืมอืม โคตรดีครับ
แล้วไงเดี๋ยวเราเราจะ กินเนี่ยเขาดูจนเสร็จเลยไหม
ไม่อะ
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาคลิปนี้เป็นชั่วโมงโอเคก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอตัวกินข้าวต่อก่อนนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะนะครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆสัปดาห์ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวกินข้าวก่อนนะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับอุ้ยอย่างเดือด นี่กินโชว์นะ อึ๊บ อ้าว